ค่ะสำหรับวันนี้นะคะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ได้นำสื่อมวลชนนำร่องเที่ยวเทศกาลเงาะทุเรียนของดีศรีสะเกษปี 2551 ค่ะและตอนนี้นะคะดิฉันก็ยืนอยู่ที่หมู่บ้านซัมตารมจังหวัดศรีสะเกษค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมบรรยากาศพร้อมๆกันค่ะ นายนพรัตน์กอกหวานผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานอุบลราชธานีเปิดเผยว่าจังหวัดศรีสะเกษเป็นแหล่งปลูกผลไม้ประเภทเงาะทุเรียนที่สำคัญแห่งหนึ่งของประเทศในปีที่ผ่านมามีผลผลิตมากกว่า 8,400 ตันสร้างรายได้กว่า 96 ล้านบาทและในระหว่างวันที่ 22-28 มิถุนายนศกนี้จังหวัดศรีสะเกษกำหนดจัดงานเทศกาลเงาะทุเรียนศรีสะเกษขึ้นณบริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดและสวนเกษตรต่างๆโดยมีกิจกรรมจำหน่ายเงาะทุเรียนและผลผลิตทางการเกษตรนานาชนิดกิจกรรมท่องเที่ยวสวนเกษตรในแถบอำเภอกันทรลักษ์และอำเภอขุนหาญซึ่งชาวสวนหลายแห่งเตรียมแพ็กเกจทัวร์พิเศษไว้บริการนักท่องเที่ยวอย่างเต็มที่
ก็อยากจะเรียนว่าจังหวัดศรีสะเกษนั้นเป็นจังหวัดที่มีมนต์เสน่ห์นะครับที่ ลี้ลับซุกซ่อนซึ่งน่าจะค้นหาในเรื่องของบุคลิกของ จังหวัดศรีสะเกษนะครับที่ อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับทั้งหลายนะครับได้มา สัมผัสกับจังหวัดศรีสะเกษของเรานะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือ5มนต์เสน่ห์ศรีสะเกษนะครับหอมดอกลำดวนเที่ยวสวนผลไม้ หลากหลายสีเผ่า ชมเขาพระวิหารและนมัสการหลวงพ่อโตนะครับเพราะนั้นในเรื่องของเที่ยวสวนผลไม้นั้นเนี่ยจังหวัดศรีสะเกษกำหนดให้มีการจัดงานเงาะทุเรียนของดีศรีสะเกษ51นะครับในวันที่ 22 ถึงวันที่ 28 นะครับมิถุนายนซึ่งในงานนี้ก็จะมีการแสดงถึง ผลไม้ที่สามารถปลูกได้ในจังหวัดศรีสะเกษนะครับไม่ว่าจะเป็นเงาะทุเรียนลองกองสตอนะครับซึ่งเป็นผลไม้ที่ไม่น่าเชื่อว่าจะสามารถปลูกในภาคอีสานนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์สิ่งหนึ่งนะครับในประเทศไทยเราที่จังหวัดศรีสะเกษในฐานะที่เป็นตัวแทนของชาวอีสานนะครับที่ปลูกผลไม้ได้แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆจังหวัดนะครับที่อยากจะมีสวนผลไม้เช่นเดียวกับจังหวัดศรีสะเกษเพราะฉะนั้นที่นี่นะครับไม่ว่าจะเป็นอำเภอกันทรลักษ์ขุนหาญศรีรัตนะนะครับ แถบนี้นะครับ ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดก็ดีทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ดีนะครับก็ได้มีการประชาสัมพันธ์นะครับเชิญชวนให้มีการท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นเนี่ยในเทศกาล ผลไม้ปีนี้คิดว่าจัดอย่างยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็เชิญชวน ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทั้งหลายนะครับที่ ได้รับชมรับฟังรายการนี้นะครับไปเที่ยวชมที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับตั้งแต่วันที่ 22 มิถุนายนจนถึงวันที่ 28 มิถุนายนนะครับส่วนผลไม้ที่จะนำมาจำหน่ายนะครับนี่แค่เป็นตัวอย่างนะครับขณะนี้ทุเรียนที่ออกไปแล้วเนี่ย นะครับก็คาดว่าจะสุกในช่วงเดือนมิถุนายนพอดีนะครับแล้วก็เรียนว่าทุเรียนที่นี่นะครับอร่อยที่สุดในโลกนะครับ
ค่ะและนี่นะคะก็คือบรรยากาศที่ทางอุบลนิวเราเก็บมาฝากกันนะคะ คุณผู้ชมที่สนใจนะคะก็สามารถมาเที่ยวได้ค่ะที่เทศกาลเงาะทุเรียนของดีศรีสะเกษนะคะในวันที่ 22 ถึง 28 มิถุนายนนี้ค่ะ สุภชัยนามแก้วถ่ายภาพคณิษฐาพิชญชมรายงาน